สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะอันนี้คือหน้าท้องของพี่นะ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ดูเอาคนอ้วนมันก็ต้องใหญ่นะ เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้เป็นวันที่ 10 ของเดือนตุลาคม 2566 นะคะ พี่อ้อยกลับมาบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปอยู่โรงพยาบาล 3 วัน 4 วันนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ แล้วก็กลับมาวันจันทร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์3 วันเข้าวันที่ 4 ก็กลับบ้าน ที่กลับบ้านได้เพราะว่าพี่ขอหมอกลับนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือฉีดยาสลายลิ่มเลือดนะคะเนี่ยค่ะ มันบวมค่ะนะคะเนี่ย เข็มสุดท้ายนะเข็มที่6นะคะนะ มันบวมเสร็จแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะเอฟเฟกต์ขึ้นมาก็คือว่ามันจะเป็นลิ่มเลือดอยู่ในเนี่ยค่ะอยู่ในท้องเรา เนี่ย ตรงเนี้ยแข็งนะแข็ง มันเป็นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันไม่ชัดอย่างนี้วันนี้มันชัดมากเลยแล้วมันก็ใหญ่ นะ มันใหญ่เจ็บค่ะเจ็บค่ะแตะเจ็บค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็อดทนเอาเพราะว่าพี่อยากจะกลับบ้าน ที่ไปอยู่นะมันเป็น เขาเรียกว่าพี่ไปเรียก1669ตอนคืนวันศุกร์นะมันแน่นหน้าอกอยู่ตรงนี้ค่ะแน่นค่ะแน่นตรงหัวไหล่เนี่ยแน่น มันเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อที่แน่นนะคะแน่น แล้วแน่นค่ะลงแขนนะคะเนี่ยแขนเนี่ยค่ะ แขนเนี่ยค่ะชาชาจนชาดิกเลย นี่ก็เป็นรอยเข็มที่ให้น้ำเกลือ 2-3 ถุงนะคะ ก็ ลงมาแล้วก็ถึงหลังถึงสะบักเนี่ยสะบักนี่เจ็บมากปวดแบบชนิดที่เรียกว่าอยากตอนนั้นน่ะถ้ามีใครอยู่ในบ้านนะอยากจะให้เขาเอาส้นเนี่ยจิกเข้าไปจิกเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นประมาณนั้นแหละค่ะ เหมือนเส้นมันขัดอะค่ะเหมือนเส้นมันขัดอะมันขัดแล้วก็ทำให้เรายกแขนไม่ขึ้นเรารู้สึกตัวเลยตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่คอเนี่ยนะตั้งแต่คอมานี่มานี่มานี่ร้าวมานี่ใต้รักแร้จนไปถึงแขนนะคะ แขนนี่ชาค่ะยกไม่ขึ้นด้วยชาหยิกไม่เจ็บก็รู้สึกว่ามันแย่ มันเป็นตั้งแต่คืนพฤหัสนะคะคืนพฤหัสตอนดึกนะคะมันขึ้นมามันปวดอย่างนี้แต่ก็ทนได้โอ๊ยมันเป็นอะไรก็เลยเอาบามทาเอายาทาทาทาก็หายไป นะก็หายไปวันศุกร์ค่ะตอนบ่าย 3 โมงเป็นอีกแล้ว เป็นตอนนี้ก็เอ๊ะ มันก็เป็นเหมือนเมื่อคืนว่างั้นน่ะก็อดทนนะคำว่าอดทนของพี่ก็คืออดทนอดอดอดแล้วก็ทนทน สักพักหนึ่งประมาณ 3-4 นาทีก็หายก็ทาบามอีกแหละค่ะทา อ่ะคงหายนะคงไม่เป็นไรนะคิดว่าคงไม่เป็นไร ที่ไหนได้ โอ้โหทุ่มหนึ่ง เป็นหนักเลยตอนนี้ฟืบฟืบมาจนแขนชาแขนชานี่ชาแบบยกไม่ขึ้นเลยค่ะแขนนี่ไม่รู้สึกค่ะข้างหลังเนี่ยปวดร้าวค่ะปวดร้าวจนถึงแบบถึงเส้นสะบัก พอถึงปุ๊บก็ เอาละสิโอ้ยตั้งสติแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะตั้งสติได้ก็กด1669เลย กดไปเลยค่ะ1669เนี่ยก็คือว่า เราจะต้องเรียกรถฉุกเฉิน เราตั้งสติปิดบ้านค่ะเมื่อเราเดินได้เราเดินได้แบบเจ็บๆค่ะปิดบ้านปิดข้างหลังปิดดูข้างหลัง ในครัวคิดว่าปิดแล้วนะคะแก๊สพี่ปิดนะคะแต่ว่ามันไม่ดังแก๊ส แก๊สยังเดินค่ะแก๊สยังเดินอยู่แต่ว่ามันไม่มีไฟลุกคือแก๊สมันยังเดินคือกลิ่นแก๊สยังออก ห้องนอนรีบเกินไปนะแอร์ไม่ได้ปิด เปิดไว้ทั้งคืน นะก็ไม่รู้แหละตอนนั้นน่ะจะเป็นอะไรไม่รู้เอาตัวรอดก่อน ก็ปิดประตูเนี่ยค่ะปิดประตูกระจกเนี่ยนะคะปิดประตูนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ปิดประตูรั้วนู่นค่ะไปถึงปิดประตูรั้วนี่ค่ะ1669พี่ก็จะพิมพ์เอาไว้อย่างเงี้ยทุกสถานที่ที่ข้างในห้องนอนที่ไหนที่ไหนแล้วแต่ค่ะเนี่ยพี่เป็นคนดูดวงนู่นค่ะ เนี่ยอันนี้ค่ะปิดประตูเหล็กนู่นค่ะแล้วไปอยู่ข้างนอกคอยรถ ที่โทรไปหารถ169ต้องรีบบอกเลยว่าดิฉันชื่อภัทรณีสุขคุ้มนะบ้านเลขที่ 50/7 หมู่ 8 ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะนะพิกัดที่ตั้งนะมันกดไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่าเราสติฟั่นเฟืองแล้วตอนนั้น นะก็อยู่คนเดียวพี่ก็เลยออกไปข้างนอกนอกประตูรั้วอย่างนี้เลยค่ะอยู่ข้างนอกเลยนะคะให้คนเห็นนะอย่างน้อยๆคนผ่านไปผ่านมาก็เห็น สักกระเดี๋ยวหนึ่งประมาณสัก5 นาทีอ่ะเขาโทรมาอยู่ที่ไหนครับแล้วบอกว่าเข้ามาประตูรั้ว ประตูวัดหนองบัวเลยนะเข้ามาวิ่งตรงเข้ามา1 กิโลแล้วมันมีทาง3แยกนะแยกซ้ายไปวัดเราไม่ต้องไปแยกขวาเข้ามาประมาณ500 เมตร เขาก็วิ่งมาเลยได้ยินเสียงแววแววแววพี่ก็เลยเอามือกวักกวักกวักมืออย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าบ้านมันเป็นไฟแสงจันทร์มองเห็นชัด เขาก็เลย เอาขึ้นรถปั๊บคุยกับเขาที่2 คำแค่นั้นแหละบอกว่าบัตรประชาชนอยู่ในถุงแค่นั้นก็หลับไปเลย หลับไปจนเขาเอาเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอกอันนี้นะ เราก็มาฟื้นเอาตอนที่ดึกๆเกือบหัวรุ่งแล้วแหละเกือบเช้าแล้วแหละของวันเสาร์ ก็มาอยู่ที่เตียงข้างในเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับเตียงอนาถาหรอกเขาเรียกว่าเตียงเสริม เตียงเสริมอยู่ติดกับหน้าห้องพยาบาล อยู่ไปได้คืนหนึ่งคืนที่สองเขาก็เชิญออกมาข้างนอกข้างนอกหน้าลิฟต์อะค่ะนะมันเป็นทางเดินค่ะ ออกมาเนี่ยยิ่งกว่าอยู่ในขุมนรกเลยนะคะเพราะว่าเตียงนอนมันเป็นเตียงอนาถาเตียงเสริมอะนะคะแล้วมันอยู่ริมทาง เขาบอกว่าคนที่ป่วยหนักก็จะอยู่ข้างในตอนนี้เราดีขึ้นมาบ้างแล้วเขาบอกนะฉีดยาได้ ก็เลยให้มาอยู่ข้างนอก พออยู่ข้างนอกปั๊บก็อยู่อีกคืนหนึ่ง ญาติคนไข้ก็เยอะอะไรก็เยอะมันแน่นแล้วมันก็เสียงดังนะ ก็อดทนค่ะอดทนทุกอย่างเลยคุณหมอเขาพูดตั้งแต่ข้างในแล้วอ่ะบอกว่าให้เรา ถ้าอยากกลับให้กลับวันจันทร์โอ้ยดีใจมากเลยเช้าวันจันทร์ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อเลย นะเข้าไปห้องน้ำไม่กล้าอาบนะล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเสร็จก็คอยหมอว่าจะมาตรวจแล้วจะให้เรากลับนะเราก็คอยนั่งคอย คอยที่ไหนได้ ประมาณ 10 โมงนะ 10 โมงอะ พยาบาลเอารถมานะให้คนเอารถมาเข็นเราเอาจะไปไหนเหรอคะ จะคอยหมอตรวจก่อนเขาบอกไม่หรอกคุณป้าจะต้องไปห้องหัวใจนะไปเอ็กซเรย์ไปอะไรอะไปตรวจคลื่นหัวใจอ้าวเป็นอะไรอีกล่ะ เขาบอกคุณป้า ระบบหายใจไม่ดีนะเส้นเลือดอุดตัน อ้าวเราก็ไปอ้าวหมอว่าไงก็ไปก็ไปนั่งรถไป ไปกับเขานั่งรถไปเข้าไปห้องหัวใจ เข้าห้องหัวใจปุ๊บก็นั่งคอยประมาณ5 นาทีอ่ะหมอเขาก็เอาเข้ามาแล้วก็มาวัดคลื่นหัวใจนะหนีบใหม่ค่ะทำใหม่ตอนนี้ทำเป็นแบบ เนี่ยเอาเครื่องมาวัดมากดมาตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นค่ะถอดเสื้อวัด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 ไปแล้วก็ดูในเครื่องคอมไม่รู้ภาษาหมอ ครับเดี๋ยวหมอเขาบอกว่าวันที่19ต้องมาบอลลูนหัวใจนะเพราะหัวใจของคุณป้าเนี่ยนะมันไม่ปกตินะ มันเป็นเอฟเฟกต์ นะภาษาหมอเขาเรียกไงเราก็ไม่รู้หรอกเขาบอกว่ามันไม่ปกติ ให้มาวันที่19ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากไม่บอลลูนที่ตรงชีพจรอย่างนี้นะคะ เขาจะเจาะไปในเส้นเลือดนะคะเขาจะมีอะไรแทงเข้าไปในเส้นเลือดแหละ เครื่องเขาเนี่ยแหละนะ ถ้าไม่เจาะนี้ต้องเจาะขาหนีบนะตรงขาหนีบตรงเนี่ยตรงขาหนีบนะ เขาอธิบายให้ฟังแล้วก็ฟังนะเขาบอกวันที่19ต้องมาให้ได้เดี๋ยววันที่18หมอจะนัดอีกทีคือหมอจะ confirm ไปจะโทรไป เพื่อกันลืมนะแล้วก็บอกค่ะหมอพูดอะไรแล้วก็ค่ะค่ะ นะ ก็เข็นมาเขาก็ให้หยูกให้ยามากว่าจะได้กลับบ้านก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ยาก็ต้องไปรอรับห้องยาก็มากมายคนเป็นร้อยๆช้ามาก ก็ไม่เป็นไรค่ะเราได้กลับบ้านแล้วมาเมื่อคืนก็ได้กลับได้นอนอิ่มนะได้นอนอิ่ม เพราะตอนที่อยู่โรงพยาบาลน่ะมันมีห้องน้ำอยู่แค่2ห้องนะคะคนไข้อยู่ประมาณ 60-70 คนเฉพาะคนไข้ ญาติคนไข้อีกนะคะห้องน้ำห้องเยี่ยวห้องขี้เนี่ยนะอยู่มีแค่2ห้อง แล้วห้องอาบน้ำมี3ห้องอีกห้องนึงก็น้ำไม่เดินนะก็มีแค่2ห้อง มันอึดอัดค่ะนะเราเป็นโรคหัวใจด้วยเราหายใจไม่ออกเราแน่นแล้วเราก็ปิดแมสเพราะว่าเรากลัวแล้วก็ปิดแมสตลอดมันก็หายใจไม่ออกมันไม่สะดวก คุณหมอคะฉันอยากกลับบ้านค่ะนะฉันอยากกลับบ้านก่อนได้ไหมไปหายใจที่บ้านสักนิดนึง เอาเดี๋ยวหมอจะให้ยานะให้หมอให้ยาพวกสลายลิ่มเลือดอะไรต่ออะไรแล้วแต่นะก็จัดแจงมาให้ แล้ววันเช้าวันจันทร์น่ะนะ เมื่อวานเนี่ยหมอเขานัดอ่ะหมอโรงพยาบาลค่ายเขานัด1 เดือนครบพอดี วันที่ เมื่อวานเขาได้วันที่9นะคะเราไม่ได้ไป โทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลนะวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ไม่มีใครรับสาย เราก็เลยตามเลยนะเดี๋ยวหมอก็ต้องว่าให้แหละเพราะว่าหมอนี่เขาตรวจโรคทั่วไปคือเบาหวานความดันไขมันนะคะโรคไต เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายแต่ไม่เคยนอนที่โรงพยาบาลค่ายเพราะว่าเขาสั่งแต่ยามาให้เขาเขียนว่ายารักษาเบาหวานนะเขาเขียนว่ายารักษาเบาหวานไอเราก็ฟังดูโอ้โหมันรักษาเบาหวานให้เรามาต้อง6 ปีแล้วนะรักษาเอาไว้ในตัว แทนที่ว่าจะเขียนว่ายาลดเบาหวานหรืออะไรมันทำให้เรารู้สึกอ่านแล้วมันรู้สึกดีกินแล้วลด นี่กินแล้วมันก็เหมือนเดิมเอ๊ะทำไมมันรักษาเบาหวานมันรักษาเอาไว้หรือไงนะไม่ให้เราไปไหนเลยเหรอเบาหวานเนี่ยให้เราอยู่ในร่างกายเราเหรออันนี้ก็พูดแบบตลกไปนะ เขาอาจจะเขียนว่ารักษาเบาหวานก็คือรักษานั่นแหละรักษาให้มันหายนั่นแหละ พี่เองก็อ่านแล้วมันก็ขำๆดีว่าเขาควรจะเขียนว่ายาลดเบาหวานนะหรือว่ายาลดน้ำตาลก็เขียนไปอย่างนั้นให้มันชื่นใจหน่อย นี่เขียนรักษาเบาหวานจะรักษาเอาไว้ในตัวเราเหรอ ช่างมันเถอะแล้วก็คุยไปตลกไป วันนี้ก็หายใจคล่องดีขึ้นค่ะนะกินยาที่หมอให้ กินยาก่อนอาหารหลังอาหารตามหมอสั่งนะตามเวลาเช้าก็คือเช้า เที่ยงก็คือเที่ยงนะแล้วก็กลางก่อนนอนก็ต้องก่อนนอน ต้องทำแบบนี้ไปถึง10 วันวันที่19วันที่18หมอจะ confirm มาวันที่19เนี่ยต้องไปให้ได้ เพราะว่ามันสำคัญ อย่าให้เหนื่อยคุณป้านะอย่าให้เหนื่อย ทำอะไรแล้วแต่นะถ้าหากว่ามันเหนื่อยแล้วรีบวางทันทีเพราะว่ามันจะเอฟเฟกต์หัวใจมันจะช็อกมันจะหยุดเต้น ตกใจอะไรต้องตั้งสติตกใจแล้วต้องจับที่หัวใจให้ดีๆแล้วก็ต้องไม่เป็นไรต้องไม่เป็นไรต้องท่องอยู่ในเนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธนะเอาธรรมะเข้าข่มเลยว่างั้น เอานะโอเควันนี้ก็พอสมควรนะคะพูดไปก็ไลฟ์บ่อยพูดไปก็สั่นไหลไม่พูดก็ไลฟ์บ่อย เอาเป็นว่าพี่ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่รักทุกๆคนที่อยู่ใน Facebook นะคะที่ชื่ออลวาชื่อภัทรานีนะคะชื่อแซมไซพี่อ้อยมี3เฟซนะคะ4เฟซกับหมอดูนะหมอดูดีๆแต่ว่าหมอดูพี่ไม่ได้เข้านะไม่ได้เข้าไปในเฟซอันนี้พี่ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่ามีคนทักเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าทาง Facebook เขาจะถามว่าเคสของเราเนี่ยนะดูดวงแต่ละคนแต่ละครั้งเท่าไหร่เพราะเขาจะต้องหักภาษี ตรงนี้พี่ก็เลยไม่ได้เข้าไปพี่ก็อาศัยว่าลูกค้าเก่าๆนะที่ว่ารู้จักกันมาเมื่อ10 กว่าปีเขาจะบอกต่อบอกต่อพี่ก็ได้ลูกค้าตรงนี้นะที่เขา เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไปโรงพยาบาลเจ็บหัวใจคิดอะไรไม่ออกเขาก็มาหาแม่หมอ นี่แหละค่ะตรงนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่ว่าเราทำดีนะคะพี่คิดว่าพี่ทำดีค่ะนะคะ คิดดีทำดีนะช่วยเหลือคน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน ทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจว่าขอให้หายไวๆนะคะ เป็นอะไรคะอะไรเนี่ยซึ่งพี่ไม่ได้ตอบนะคะก็ว่าพี่อยู่โรงพยาบาล พี่ไม่ได้ตอบทุกคน แต่ว่าพี่จะขอตอบว่าวันนี้พี่ดีขึ้นแต่เพิ่มโรคมาอีกหนึ่งคือโรคหัวใจ นะต้องขอบคุณเพื่อนมากๆ แล้วเพื่อนเป็นอะไรอย่างไรก็ให้ ลงไปในแท็กนะแท็กลงไปแล้วพี่ก็จะได้ให้กำลังใจเพื่อนๆด้วย ทุกคนขอให้ปลอดโรคปลอดภัยนะ ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะ ทุกๆคนอย่ามีโรคเลยนะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะการกินอยู่ต้องระมัดระวัง วัยของพี่ 71 ปีแล้ว พี่ระวังแล้วก็ยังต้องเป็น เพราะว่ามันสะสมอาหารมานานแล้วค่ะ การที่ว่าเป็นเบาหวานความดันไขมันก็คือจากการที่เราทานอาหารไม่เลือกนะ นี่แหละค่ะเนี่ยผลพวงมันเป็นอย่างนี้ พี่ก็เลยจะบอกทุกๆคนว่าต่อไปนี้นะการทานอาหารอย่าเติมน้ำตาลนะคะ นะก๋วยเตี๋ยวก็ห้ามเติม ห้ามเติมอะไรมันมาแบบไหนก็ซดแบบนั้นแหละค่ะต่อไปนี้นะคะถ้าหากว่าใครยังไม่เป็นจงพึงระวังค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะคืบคลานเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจมานะคะ พี่อ้อยขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ